Samsung Galaxy F ห้าสิบสี่ ผ่านการรับรองเป็นที่เรียบร้อยมาพร้อมกับสเปคที่คล้ายคลึงกับเจ้าตัว เอ ห้าสิบสี่ แค่นี้ไม่พอนะครับ มีกล้องหลังเพิ่มให้ถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล และมีแบตเตอรี่ถึง หกพัน มิลลิแอมป์เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เมื่อเร็วๆนี้นะครับ Samsung Galaxy เอ็ม ห้าสิบสี่ ได้ผ่านการเปิดตัวแบบเงียบๆ ในแถบประเทศตะวันออกกลางนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็ได้กำลังจะเปิดตัวมือถือรุ่นนี้เนี่ยอีกประเทศหนึ่ง หรือเปิดตัวประเทศอื่นๆด้วยนะครับ โดยจะมีการเปลี่ยนชื่อเล็กน้อยจาก Galaxy เอ็ม ห้าสิบสี่ เนี่ยเป็น Galaxy เอฟ ห้าสิบสี่ แทนนั่นเอง Samsung Galaxy เอฟ ห้าสิบสี่ ภายใต้รหัสโมเดล เอส เอ็ม เอ็ม ห้าสี่หก บี ดี เอส และ เอส เอ็ม อี ห้าสี่หก บี ดี เอส ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงาน เอส จี เอส Framework ซึ่งเป็นหน่วยทดสอบมาตรฐานนะครับของสัญชาติสวิสนะครับ พร้อมกับได้มีการปรากฏนะในเรื่องของ Support Page บนเว็บไซต์ Samsung ในประเทศบังกลาเทศ อินเดีย และกลุ่มประเทศแถบเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ยังไม่มีการเปิดเผยแน่ชัดนะครับว่าเจ้าตัวสเปคของ Galaxy เอฟ ห้าสิบสี่ อย่างเป็นทางการจริงๆแล้วเนี่ยประมาณไหนกันแน่ แต่ในที่มีการตรวจสอบมาตรฐานมานะครับ เขาได้ระบุว่าแบตเตอรี่ของมือถือรุ่นนี้เนี่ยจะมีมากถึง หกพัน มิลลิแอมป์เลย และรองรับระบบการชาร์จที่เร็วถึง ยี่สิบห้า วัตต์อีกด้วย รวมถึงเจ้าตัว Galaxy เอฟ ห้าสิบสี่ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นการรีแบรนด์มาจาก เอ็ม ห้าสิบสี่ พูดง่ายคือเหมือนกันเลยนั่นเอง ทั้งนี้นะครับ Galaxy เอ็ม ห้าสิบสี่ มีสเปคที่เหมือนกับ Galaxy เอ ห้าสิบสี่ แทบทุกประการเลยด้วย แต่นอกจากในเรื่องของหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น หกจุดเจ็ด นิ้ว เดิมแค่ หกจุดสี่ และมีแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์จากเดิมที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กล้องหลัง หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซล จากเดิม ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนสเปคอื่นๆนั้นก็เหมือนกันแทบจะหมดเลยนะครับ และได้ผ่านการรับรองจากมาตรฐาน Support Page แล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่าเขาจะมีการนำไปขายในหลายๆประเทศด้วยนะ มีการเปิดตัวแบบเงียบๆเหมือนกับ Galaxy เอ็ม ห้าสิบสี่ และอาจจะเข้ามาวางขายในไทยแบบเงียบๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องมารอดูต่อไปนะครับสำหรับใครที่ต้องการโทรศัพท์มือถือที่เน้นในเรื่องของแบตเตอรี่แหละ และราคาที่เข้าถึงได้ไม่ยาก มือถือรุ่นนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์ของคุณนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย